สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ บ่าวสวนจิก channel นะครับจะได้มารีวิวถนนในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เอ่อเป็นถนนออกตาม ชนบทตามทุ่งนานะครับว่าถนนการติดต่อสื่อสาร ตามชนบทของพื้นที่ในจังหวัดร้อยเอ็ดจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้พี่บ่าวอยู่บนถนน เส้นทาง ทางหลวงชนบทรอสี่ศูนย์ห้าสามนะครับ ที่บ้านคัดเค้า นะครับตอนนี้ก็แยกออกมาที่ถนน รอบจ นะครับก็คงจะเป็นถนนที่ ดูแลพัฒนาโดยงบประมาณขององค์การบริหารส่วน จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่หมายเลขหนึ่งศูนย์สองเก้านะครับ อยู่ในตรงนี้ก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับ สองเลน เต็มไปด้วยท่องทุ่งนา นะครับป่าไม้ ก็มีโอกาสผ่านมาทางนี้ก็จะมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับถึง การพัฒนา ด้าน สาธารณูปโภคโดยเฉพาะทางด้าน ถนนหนทางของพื้นที่ในจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับว่ามีการพัฒนาได้ มากน้อยเพียงใดนะครับ ก็มาดูกันครับตรงนี้ไม่มีไฟฟ้านะครับเป็นถนนที่ไม่มีทางไฟฟ้าผ่านนะครับสองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยทุ่งนา นะครับแล้วก็ป่าไม้ อ่าเป็นโดยเฉพาะเป็นป่าไม้ยูคา นะครับ บางที่เขาก็จะ กำลังทำนาเป็นนาปังกัน นะครับ ถนนก็ยังไม่ถือว่าดี ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะมีหลุมบ้าง นะครับมีหลุมมีบ่อบ้าง นะครับ ก็มาดูครับพี่บ่าวจะพาไปดูว่าถนนเส้นนี้จะไปที่ไหนบ้าง นะครับ ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไป สิ้นสุดกันที่ใดนะครับเข้าหมู่บ้านดอนแคนหมู่ที่หนึ่งนะครับ บ้านดอนศรีเมืองหมู่ที่สิบนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับเข้ามาในชุมชนในหมู่บ้านแล้ว ที่บ่าวยังไม่เคยมานะครับ ก็มีโอกาสผ่านมาทางนี้ก็เลยเข้ามารีวิวตามถนน ในชุมชนในบ้านนอกที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารกัน นะครับว่าเป็นอย่างไร นะครับก็ ดูไปด้วยกันนะครับเป็นถนนสองเลน นะครับตามซอก ตรอกซอกซอยนะครับก็มีการพัฒนาเป็นถนน คอนกรีตกันบ้างลาดยางกันบ้างนะครับอย่างเช่นเส้นทางข้างหน้านะครับ ก็เป็นถนน คอนกรีต นะครับพี่บ่าวเลือกมาตามถนนเส้นนี้ หนึ่งศูนย์สองเก้านะครับทางหลวงชนบท โดยขององค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าอบจ หนึ่งศูนย์สองเก้านะครับบ้านคัดเค้ามาเรื่อยๆจนมาถึงบ้านดอนแคน นะครับจากบ้านดอนแคนจะไปทางไหนยังไม่รู้เลย นะครับ มารอบนี้มาเพื่อสำรวจดูเส้นทางโดยเฉพาะนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ออกจากบ้านดอนแคน นะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นถนนลาดยางที่เต็มไปด้วย ป่าไม้ ทุ่งนา มีบ้านเรือน สลับอยู่ เรื่อยๆนะครับสลับอยู่เรื่อยๆ เส้นทางแถวนี้ก็ไม่ห่างจากตัวเมืองร้อยเอ็ดเท่าไหร่มากนักนะครับก็ห่างประมาณสักสิบ กิโล นะครับ อันนี้ถึงบ้านดอนพิกุล นะครับ บ้านดอนพิกุล ก็ยังเป็นทางหลวงหนึ่งศูนย์สองเก้าอยู่นะครับ บ้านดอนพิกุลเอามาถึงตรงนี้ นะครับ ไปตามถนน นะครับ ก็ยังเป็นถนนที่ ใช้ได้พอใช้ได้นะครับแต่ว่ายังไม่ ยังไม่ ดีร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นักนะครับ เนื่องจากว่าเป็นถนนตามชนบทนะครับแต่ก็ยังเป็นถนนลาดยางนะครับ ลาดยางแม้จะไม่สวยงาม แต่ก็สามารถที่ใช้สัญจรไปมาได้อย่างสะดวกปลอดภัย นะครับ บ้านดอนพิกุล นะครับมีหลายหมู่บ้านนะครับ ก็ตามไปดูนะครับว่า เส้นทางจะเป็นอย่างไรบ้าง โรงเรียนดงบังดอนพิกุล นะครับ ออกจากดอนพิกุลแล้วนะครับไปต่อตามหนึ่งศูนย์สองเก้านะครับหมายเลขหนึ่งศูนย์สองเก้า นะครับก็ดูสวยงามนะครับใช้ได้ นะครับ ก็จะมีหลุมนานๆจะเจอหลุมบ้าง นะครับก็คงจะเป็นไปตามสภาพของการใช้งาน นะครับ นี่คือถนนในเมืองไทยนะครับถนนตามชนบท อ่าบ้านนอก นะครับไม่ได้อยู่ในเมือง ก็ยังเป็นถนนลาดยางนะครับ ที่สัญจรไปมากันได้ อันนี้ก็ จะเข้าสู่อีกหนึ่งชุมชนนะครับ ที่บ่าวจะเรียกไปทางนี้ ยังเป็นถนน อบจนะครับหนึ่งศูนย์สองเก้าอยู่ ดูก่อนว่าเส้นทางนี้จะไปอย่างไร นะครับ ก็เอาถนนตามชนบทบ้านนอกนะครับมาฝากทุกท่าน เพื่อจะได้ดูร่วมกันว่าการพัฒนาถนนหนทางในชนบทบ้านนอกของเราจะเป็นอย่างไร นี่คือถนนนะครับตามชนบท ออกสู่ชนบททุกซอกทุกซอยนะครับที่พี่บ่าวมีโอกาสผ่านไปก็จะได้ไป ถ่ายทำให้ดู นะครับ นี่คือเมืองไทย นะครับไม่ใช่ไปง่ายสะดวกง่ายเฉพาะในเมืองนะครับ บ้านนอกของเราก็สามารถที่จะไปได้นะครับไปสะดวก ด้วยถนนลาดยางถนนคอนกรีตนะครับ ยากที่จะหาถนนแดงถนนฝุ่นนะครับไม่ไม่มีแล้วในตอนนี้ยกเว้นว่าไปทุ่งนาจริงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนลาดยางเป็นถนนคอนกรีตกันไปหมดแล้ว นะครับไฟฟ้าก็ไปได้สะดวก นะครับแถมยังมีทั้งมีร้านอาหาร มีรีสอร์ทมีโรงแรมให้พักตามชนบทตามบ้านนอกด้วยนะครับ ก็ถือว่าถ้ามาเที่ยวเมืองไทยก็จะสะดวกเลย นะครับ ยังเป็นถนนหนึ่งศูนย์สองเก้านะครับถนนอบจ นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะ เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าสู่อีกถนนเส้นหนึ่ง นะครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทาง นะครับคงจะเป็นทางหลวงชนบท อ่า พอดูหมายเลขก่อนยังไม่เห็นนะครับ ก็เป็นทางหลวงชนบทก็จะใหญ่ขึ้น นะครับถนนกว้างถนนใหญ่เลย นะครับ เส้นทางก็สะดวก อ่า นี่ขนาดถนนตามบ้านนอกนะครับตามบ้านนอกทางหลวงชนบทแต่ยังไม่ทราบหมายเลขต้องขออภัยด้วย นะครับก็ถนนใหญ่กว้างใหญ่นะครับ ได้มาตรฐานแต่จะเป็นถนนแค่สองเลนนะครับ พร้อมกับไหลทางอีก นี่คือทางหลวงชนบทในเมืองไทยนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ในจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ เป็นเส้นทางที่ สวยงาม นะครับเดินทางสะดวกสบาย อีกเส้นทางหนึ่งนะครับทางหลวงเส้นนี้นะครับดู ก็มีถนนเส้นทางหนึ่งศูนย์สองเก้าเมื่อกี้นะครับที่ยังคลุกคลักอยู่มีหลุมบ้าง นะครับก็ฝากทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ได้เข้าดูแลซ่อมแซม นะครับ พี่บ่าวก็จะเป็นหูเป็นตาให้สำหรับ หน่วยงานที่รับผิดชอบในถนนเส้นทางต่างๆนะครับ จะได้รู้ว่าตรงไหนไม่ดีตรงไหนน่าจะได้รับการปรับปรุงซ่อมแซม นะครับ นี่ถนนเข้าสู่พื้นที่มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วครับถนนเส้นนี้ นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามให้กำลังใจสำหรับผู้ ดำเนินการนะครับก็คือบ่าวสวนจิก channel นะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณ ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับกับช่องของพี่บ่าวนะครับ ดูถนนใหญ่ๆแล้วนะครับในช่องของพี่บ่าวก็จะเป็นถนนเล็กๆนะครับถนนเล็กๆถนนตามตรอกซอกซอยนะครับให้ทุกท่านได้ดู ถึงการพัฒนาของ ถนนในเมืองไทยของเรานะครับ ก็คงจะคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับจากนั้นก็จะเข้าสู่ตัวเมืองนะครับเหลือประมาณอีกประมาณหกกิโลเมตร นะครับก็จะเข้าสู่ ตัวเมือง นะครับขอบพระคุณทุกท่านอีกรอบหนึ่งนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี นะครับคลิปนี้คงเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ